มามามา พร้อมแล้วกับออนเซ็นสปา สไตล์ญี่ปุ่น วันนี้เราเหมาห้องแบบส่วนตัวส่วนตัว อุปกรณ์ที่ให้มาก็แบบครบครัน ทั้งชุดคลุมผ้าขนหนูเล็กใหญ่ จัดมาแบบเต็มๆ ให้เต็ม 10 ไม่มีหักเลยค่ะ อ้าว นี่คือโซนอาบน้ำก่อนแช่ออนเซ็น สามารถอาบพร้อมกันแบบครอบครัวไปได้เลย อุปกรณ์การอาบน้ำทั้งสบู่และแชมพูกลิ่นหอมมาก และยังมีกระบวยให้ตักอาบให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไปอีก ถึงเวลาลงสระ เอ้ย ลงบ่อออนเซ็นกันได้แล้ว บ่อที่นี่ให้มาถึงสามบ่อ ไล่ระดับตั้งแต่ร้อนน้อยไปยังเดือดผุด เพื่อนๆคิดว่าความร้อนจะเดือดขนาดไหนกันเนี่ย ที่นี่ไม่ได้มีแค่ออนเซ็นอย่างเดียวนะ ภายในห้องยังมีห้องสตีม อบสมุนไพร ให้กลิ่นที่หอมละมุน แต่เด็กๆอย่างเราไม่ควรเข้าไปอยู่นานนะคะ ห้องถัดมาถูกใจทั้งคุณพ่อและพี่ชายกันเลย กับห้องซาวน่า ซึ่งเหมาะกับหุ่นหมีทั้งคุณพ่อและคุณพี่กันไปเลย เอ๊ะ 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 แหม หน้าตาฟินกันไปเลยนะคะคุณพี่ชาย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ขอตัวไปแช่ออนเซ็นก่อน บ๊ายบาย